สามวิธีทำจิตให้สงบ หนึ่ง อยู่กับลมหายใจ การรู้ลมหายใจเข้าออกทำให้จิตตั้งมั่น และไม่ฟุ้งซ่านเป็นจุดยึดที่ง่ายและใกล้ตัวที่สุด เหมือนสมอเรือที่ทำให้เรือไม่ลอยตามคลื่น คติธรรมหายใจรู้ตัวคือกุญแจสู่ความสงบ คำคมจิตที่ไม่หลงไปกับลมคือจิตที่นิ่งอยู่กับปัจจุบัน เห็นความคิดแล้ววาง ไม่ต้องห้ามความคิดแค่รู้ทันเมื่อมันเกิดแล้ววางลงไม่ตามไม่ต้าน เหมือนนั่งดูรถผ่านไปไม่ต้องวิ่งตามทุกคัน คติธรรมรู้แล้ววางคือทางของคนใจนิ่ง คำคมความคิดไม่ใช่ศัตรูถ้าเรารู้ทันมัน อยู่กับสิ่งที่ทำโดยไม่หวั่นไหว ทำสิ่งใดให้ทำเต็มที่แต่ไม่แบกผลไว้ในใจ เหมือนต้นไม้ที่ยืนอยู่แม้ฝนลมจะโหมกระหน่ำ คติธรรมมั่นในหน้าที่ว่างในผลลัพธ์ คำคมผู้สงบคือผู้ที่อยู่กับปัจจุบันโดยไม่หวั่นไหวในอนาคต ส่งท้าย อยู่กับลมทุกครั้งที่หายใจ ไม่ปล่อยให้ล่องลอยคล้อยหลงฝัน เห็นความคิดแล้ววางอย่างเท่าทัน ไม่ยึดมั่นก็ไม่ทุกข์ในใจตน อยู่กับสิ่งที่ทำโดยแน่วแน่ ไม่ผันแปรแม้มีคลื่นมาเปื้อนปน เหมือนเรือใหญ่ท่ามกลางคลื่นไม่สั่นจน มั่นในตนเพราะจิตฝึกให้มั่นคง อุปมา เหมือนเรือใหญ่ลอยกลางทะเลแม้คลื่นแรงแต่ยังทรงตัวได้เพราะหางเสือมั่น